มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สั้นๆง่ายๆว่า Droprich คืออะไรนะก็ เรากำลังจะไปในทิศทางไหนนะ เตรียมจดเนาะไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากวิธีการทำก็ไม่ยากนะ ยิ่งคนที่ ไม่คิดอะไรเลย เขาจะไม่คิดอะไรเลยไม่ใช้สมองตัวเอง ยิ่งไปเร็วนะเพราะว่าการที่คุณจะมาทำธุรกิจและสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านคุณคิดเองไม่ได้นะ คิดเองไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าคุณทำงานประจำมาทั้งชีวิตคุณไม่เคยบริหารธุรกิจคุณไม่รู้ว่าต้องทำอะไรไงบ้างเพราะฉะนั้นทักษะเดียวเลยที่จะทำให้คุณไปเร็วก็คือทำตามที่บอกทำตามที่แนะนำมันจะไปเร็วมากเนี่ยแต่ถ้าคุณคิดเองเออเองวางแผนเองมันจะไปช้ามาก นะเพราะว่าคุณไม่เคยทำธุรกิจคุณไม่เคยผิดหวังคุณไม่เคยเจอปัญหาคุณไม่เคยเจออะไรมาก่อน นะมันก็เลยทำให้ไปช้านะไปช้า โอเคสำหรับคนที่เลือกที่จะทำธุรกิจแล้วเนาะ นะก็อยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยก็ตั้งใจเรียนรู้นะครับตั้งใจเรียนรู้มา Droprich คืออะไร จดนะ Droprich นะคือบริษัทสตาร์ทอัพนะที่ทำ แอปพลิเคชัน ที่จะมาขายอาหารเสริมความงามเครื่องสำอาง นะจดไว้เลยนะ จดนะทันไหม บริษัท Droprich เป็นบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติไทยนะที่จะเข้ามาทำแอปพลิเคชัน เอาไว้จัดจำหน่ายอาหารเสริมความงามเครื่องสำอาง นะสินค้าประเภทนี้ โอเคไหมครับ ทีนี้นะ เนื่องจากว่าเรากำลังทำแอปนะแอปเราเนี่ยนะจะเสร็จนะภายในเดือนนี้นะไปปลายเดือนนี้น่าจะเสร็จนะน่าจะเสร็จ นะตั้งใจฟังก่อนนะเดี๋ยวไม่เข้าใจนะนะฮะ นะบริษัท Droprich ไม่ใช่บริษัท ขายอาหารเสริมไม่ใช่บริษัทขายอาหารเสริม แต่เป็นสตาร์ทอัพแต่เราทำอีคอมเมิร์ซนะให้นึกถึง Shopee Lazada แล้วก็ Alibaba นึกถึงแบบนั้นไปเลย เป็นแอปแอปหนึ่งที่มีสินค้าจัดจำหน่ายแต่ว่าสินค้าของเรานะครับไม่ได้ เยอะ หรือหมวดหมู่เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะเราขายแค่อาหารเสริม ทุกชนิดนะอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางที่จะมาจัดจำหน่ายที่นี่ นึกภาพตามนะครับ ทีนี้ นะ พอเราเป็นแอปพลิเคชันนะเอาไว้จัดจำหน่ายแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าทุกๆแอปพลิเคชัน นะทุกๆแอปพลิเคชันจะต้องมี
อยู่นู่นนะ
ผู้คนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน นะต้องมี user นั่นเอง นะ นะต้องมี user user คือคนดาวน์โหลด username มี username มีคนดาวน์โหลดแอป ซึ่งวิธีการทำให้คนดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท นะซึ่งบริษัทรุ่นพี่ของเรา Shopee Lazada นะรุ่นพี่เราเนี่ยเขาเนี่ยเปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยวางแผนเพื่อที่จะขาดทุนอยู่แล้วตั้งแต่แรก นะ วางแผนเพื่อที่จะขาดทุนนะสิบปีกว่าๆแล้วแต่เขาแล้วแต่ว่าใครมีเงินมากเงินน้อย นะครับที่เขายอมขาดทุนเพราะว่าเขาต้องการขายสินค้าต่ำกว่าราคา นะเพื่อให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขา นะซึ่งตอนนี้แอปพลิเคชันของรุ่นพี่เราก็ตอนนี้สี่สิบห้าล้าน user ละ เปิดมาแปดปีขาดทุนทุกปี นะปีหนึ่ง สองพัน ล้าน สามพัน ล้านนะแล้วแต่ว่าปีไหนจะขาดทุนมากขาดทุนน้อยเพื่อให้มี user เยอะ นะถ้าให้รวมๆคนที่ดาวน์โหลดแอปนะ Lazada เนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบร้อยล้าน user ละ นะร้อยล้านคนที่ดาวน์โหลด นะครับ อันนั้นช่างเขาอันนั้นเป็นรุ่นพี่เรานะแต่ว่า ย้อนกลับมา Droprich Droprich ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นไม่ได้มีนักลงทุนมาเอาเงินมาสนับสนุนเพื่อที่จะไปทำโฆษณาหรือทำการตลาดให้คนมาดาวน์โหลดแอป เพราะฉะนั้น Droprich ก็เลยเลือก วิธีการทำการตลาดแบบใหม่ก็คือ การตลาดแบบ Affiliate นะ Affiliate นะ Marketing นะ การนะการตลาดแบบ Affiliate Marketing เนี่ยเขาเลือกเป็นการตลาดแบบช่วยขยายนะ ซื้อขายสินค้าผ่านลิงก์นะ การตลาดแบบช่วยขยายซื้อขายผ่านลิงก์ นะครับเราทำการตลาดแบบ Affiliate เนาะ ก็คือแทนที่เราจะไปทำโฆษณาแทนที่เราจะไปจ่ายเงินให้กับ Facebook แทนที่เราจะไปจ่ายเงิน Facebook ให้กับ Google Twitter หรือตามทีวีต่างๆนะบริษัทเลือกที่จะ แบ่งกำไรหรือรายจ่ายให้กับคนที่มาช่วยบริษัททำการตลาดหรือช่วย หาคนโหลดแอปนั่นเอง นะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาที่นี่หรือจะเข้ามาทำธุรกิจที่นี่ ก็คือมาช่วยบริษัททำการตลาดทำ พี อาร์ หาคนโหลดแอปนั่นเอง นะ ต้องมีคนโหลดแอป โอเค ไม่ได้มาขายของนะ เพราะว่าในแอปแอปเราเนี่ยจะมีสินค้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน รายการจนถึง หนึ่งหมื่น รายการเราจะมีสินค้าเอาไว้ในระบบซึ่งสินค้าในระบบเนี่ยก็มีทั้งคนที่เอามาฝากทั้งของบริษัทเองนะครับซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มีสินค้าที่เป็นเจ้าของแอปที่เป็นเจ้าของสินค้าอยู่แล้ว นะก็มีโอกาสที่จะเอาสินค้ามาไว้ในแอปของเราได้ ตอนนี้นะแอปพลิเคชันของเรานะมีคนดาวน์โหลดหรือสมัครทั้งหมด สี่แสน คนที่เปิดมา สี่แสน คนที่เปิดมานะฮะและก็มีคนที่ทำธุรกิจ นะทำธุรกิจเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนนะ ส่วนอีกแสนห้านั้นส่วนก็เป็นลูกค้าเขามาซื้อของใช้ของกิน ส่วนอีก สองแสนห้าหมื่น คนคือคนที่อยากจะสร้างรายได้ นะ ซึ่งคุณเข้ามาที่นี่คุณอยากจะสร้างรายได้ก็ได้หรืออยากจะเข้ามาช้อปปิ้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา นะแล้วแต่เราอ่ะทีนี้ การที่คุณจะเข้ามาในธุรกิจดรอปริชนะคุณนะจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสถานะจดไว้ สามสถานะ นะ สามสถานะ นะ ตั้งใจฟังคนที่ฟังคือคนที่จะเข้าใจคนที่ไม่ฟังคือคนที่ไม่เข้าใจ นะต้องฟังนะ คนที่งงคือคนที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง นะตั้งใจฟังดีๆคุณจะไม่งงเนาะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมาก สถานะแรก สถานะแรก โอเคสถานะแรกที่เข้ามา ตั้งใจฟังนะ สถานะลูกค้าลูกค้า ก็คือคนที่สมัครครั้งแรกกดลิงก์แล้วก็สมัครกรอกชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้วก็จะได้เปิดแอปขึ้นมานั่นคือลูกค้า ก็คือ customer นะ นะ คุณสามารถดูนะคุณสามารถดู ดูว่าคุณอยู่ตำแหน่งอะไรได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปดูนะ ดูตรงนี้ ตรงนี้สถานะตรงนี้สถานะคืออยู่ตรงนี้ ตรง บี โอ นี้นะสถานะอยู่ตรงนี้ โอเค คนที่เพิ่งสมัครเข้ามามันจะขึ้นคำว่า customer customer ย่อมาจากลูกค้า ลูกค้ามีหน้าที่ทำอะไร ก็ ช้อปปิ้ง นะมีหน้าที่ช้อปปิ้งซื้อสินค้า นะครับ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้เรามีสินค้าทั้งหมดประมาณสามสิบรายการนะยกตัวอย่างง่าย ยกตัวอย่างสินค้าตัวนี้บันโลเซ่ที่ทานแล้วผิวขาวผิวใสเนี่ย ตัวนี้ ราคาปลีกราคาลูกค้านะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะพิมพ์ลงมา พิมพ์ลงมา เก้าร้อยเก้าสิบบาทคือราคาลูกค้า คุณสมัครมาปุ๊บลองจินตนาการคุณสมัครมาปุ๊บ คุณจะเห็นราคาสินค้าราคาปลีกนะ ทั้งระบบ คือราคาปลีกหมด คือราคาขายนั่นเอง นะนึกออกใช่ไหมคือราคาขาย เก้าร้อยเก้าสิบบาทคือทั้งระบบ โอเคไหมครับ นึกภาพตามเนาะ ทีนี้ นะครับลูกค้าก็มีหน้าที่แค่ซื้อของอย่างเดียวแต่สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ นะสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ นะ สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจสถานะสถานะต่อไปคือสถานะ นะนักขาย อันนี้สำหรับคนที่ชอบขาย นะคนที่ไม่ชอบขายเนี่ยไม่ต้องแต่อันนี้เอาสำหรับคนที่ชอบขายก่อน จะได้กำไรน้อยหน่อย นะ สำหรับคนที่ชอบขายก็แค่กรอกข้อมูลเข้าไปอัปเกรด เข้าไปกดแก้ไขข้อมูล นะกรอก เลขที่อยู่กรอกบัตรประชาชนกรอกอะไรให้เรียบร้อยนะ โอเคกรอกให้เรียบร้อยเลยนะ สถานะจะเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็น เจ็ดร้อยบาท นะคือสถานะ salesman salesman นี่ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากลูกค้าเอ้ยย่อมาจากนักขายนะนักขาย ย่อมาจากนักขายนะครับคุณกรอกข้อมูล ไปอัปเกรดใส่เลขบัตรประชาชนเลยเรียบร้อยคุณจะเห็นสินค้าในราคาเจ็ดร้อยบาท ซึ่งก็ถูกลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นเซลแมนคุณจะเห็นสินค้าถูกลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งระบบ โอเคทั้งระบบเลย นะ ทีนี้ สำหรับคนที่อยากจะเป็น นักธุรกิจสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ก็คือตำแหน่ง บี โอ นะ สองตำแหน่งแรกไม่มีลิงก์ ตำแหน่งที่สามจะมีลิงก์ นะ บี โอ บี โอ นี่ย่อมาจาก Business Owner ก็คือผู้ประกอบการนั่นเอง นะ เอาเป็นว่า บี โอ เปรียบเสมือนเจ้าของแอปพลิเคชัน นึกภาพตามเลยคุณคือเจ้าของแอปพลิเคชัน ซึ่ง บี โอ คุณจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบ ทั้งระบบ ตัวนี้ บี โอ ราคาห้าร้อยบาท นะ คุณเป็น บี โอ ปุ๊บคุณจะเห็นสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบเลย จำจำได้ไหม บี โอ จะมีลิงก์เป็นของตัวเองลิงก์ นะลิงก์เป็นของตัวเองนะครับ ส่วนลูกค้าไม่มีลิงก์เซลแมนไม่มีลิงก์ บี โอ มีลิงก์อย่างเดียว นะ โอเค ซึ่งนะการเป็น บี โอ นะนั่นง่ายมาก สมมติคุณเป็นลูกค้าอยู่แล้วคุณเป็นลูกค้าอยู่แล้ว คุณเข้าไปดูในระบบ นะคุณเข้าไปดูในระบบ ถ้าคุณไปนะครับเมื่อก่อนการเป็น บี โอ นี่นะ คุณจะต้องขายสินค้าสะสมเนี่ยประมาณสองร้อยชิ้น สองร้อยชิ้น นะ นะแต่ตอนนี้ไม่ นะไม่นะไม่ได้อยากให้มัน ใช้สองร้อยชิ้น นะครับ สำหรับคนที่อยากจะมี ธุรกิจเป็นของตัวเองสำหรับคนที่จะมีลิงก์เป็นของตัวเองลิงก์เอาไว้ส่งให้คนนั้นคนนี้สมัครนะครับติดตั้งแอปเนี่ย นะ ก็คือคุณเข้าไปดูในระบบมันจะมีสินค้าสั่งซื้อสินค้าสองชิ้น นะ สั่งซื้อสินค้าสองชิ้นเนี่ยสมมติเข้าไปตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้เนี่ยสั่งซื้อสินค้าสองชิ้น เนี่ยเข้าไปดู นะมันจะมีป้ายคำว่าเป็น บี โอ อยู่ นะ โอเค เข้าไปดูในระบบนะ สั่งซื้อสินค้าสองชิ้นคุณจะเป็น บี โอ อัตโนมัติ พอเป็น บี โอ เสร็จปุ๊บคุณจะมีลิงก์ พอคุณมีลิงก์เสร็จปุ๊บคุณเป็นเหมือนเจ้าของแอปพลิเคชันเลยสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในระบบทั้งหมด ทั้งหมดนะ คุณจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยยกตัวอย่างเช่นคุณเป็น บี โอ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะสินค้ามีทั้งหมดสามสิบรายการคุณจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด นะคุณได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่คุณไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของเองคุณแค่มีแค่ลิงก์แต่คุณมีสินค้าเป็น สามสิบ สี่สิบ อย่างอีกหน่อยเป็นร้อยๆอย่างเป็นพันๆอย่าง นึกออกใช่ไหมครับ โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าคุณไม่ต้องพัฒนาระบบ นะทีนี้ นะหน้าที่ของคุณก็คือ นะ หาคนโหลดแอปพลิเคชัน โอเคคนที่โหลดแอปพลิเคชันก็คือลูกค้าคุณตลอดชีวิต เข้าใจยังตอนนี้คุณเป็นเจ้าของแอปแล้วแต่ทีนี้ คุณไม่ต้องลงทุนสินค้า คุณไม่ต้องพัฒนาระบบ แต่ทีนี้ คุณเนี่ยไม่ต่างกับเจ้าของอาลีบาบา Shopee Lazada ไม่ต่าง แต่ทีนี้คุณจะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยไปเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณมีคนโหลดแอปกี่คน วินาทีที่มีคนโหลดแอป มีการสั่งซื้อสินค้า คุณมีรายได้ยกตัวอย่างเช่นคุณส่งลิงก์ ไปให้นาย A คุณส่งลิงก์ไปให้ A นะ A สมัคร A เป็นลูกค้า A เห็นสินค้าตัวนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท เราเป็น บี โอ เรา มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า A สั่งซื้อสินค้า A โอนเงินเข้าระบบเก้าร้อยเก้าสิบบาท บริษัทจะหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไปใน ไอ ดี คุณ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ นะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะมีแค่นี้ โอเค ทีนี้นะครับ สำหรับคนที่ นะอยากจะเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน คุณก็แค่มีลิงก์และส่งลิงก์แค่นั้นเอง ทีนี้ นะ หน้าที่ของคุณก็คือในช่วงแรกๆคุณแค่ให้คนโหลดแอปสมัครแอปคุณไม่ต้องอธิบายธุรกิจอะไรเลย คุณดึงเข้ามาในระบบ ดึงเข้ามาในกลุ่มนี้เท่านั้นดึงคนเข้ามาดึงเข้ามาให้เขามาเรียนรู้เอง ให้เขามาเรียนรู้เรื่องระบบให้เขามาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเองถ้าเขาชอบ เขาอาจจะเป็น บี โอ เหมือนกับคุณแล้วมาช่วยคุณขยายสาขาสร้าง อาณาจักรสร้างคนดาวน์โหลด แต่ถ้าเขาอยากจะเป็นลูกค้าเขาก็ช้อปปิ้งในราคาลูกค้าไปเราจะมีสินค้ามากมายให้เขาช้อปปิ้ง แต่ทุกคนที่โหลดแอปจากคุณไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เงินจะเข้าคุณเป็นวินาทีเลย นะ อ่ะ นะครับเงินจะถอนได้ทุกๆวันจันทร์เข้าวันพุธแต่ต่อไปเนี่ยเงินจะถอน real time นะ อ่ะกดเข้าตรงนี้ คุณสามารถเอาเลขบัญชีไปผูกได้นะกดเข้าไปตรงแก้ไขข้อมูลแต่ว่าผมจะเปิดให้ดูว่า คลิกเข้าไปตรง cash ตรงนี้นะ คุณจะเห็นเงินเข้าเป็นวินาทีเลยนะ สิบหกห้าเจ็ด สิบหกห้าหนึ่ง สิบหกสี่แปด สิบหกสี่สองเห็นไหมเนี่ย สิบหกสี่สิบเอ็ดเนี่ยเงินจะเข้าเป็นวินาทีสิบยี่สิบแปดสิบ นี่คือคนสั่งซื้อสินค้า ใต้ระบบเรา เงินเข้าเป็นวินาทีอ่ะ คุณเข้าใจไหมครับเงินเข้าเป็นวินาที นะ โดยที่คุณไม่ต้องขายสินค้า เขาซื้อเอง คนซื้อยาสีฟันซื้อยาสระผมซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อเอง นะ ตอนนี้เราทำงานผ่านเว็บอยู่แต่อีกประมาณหนึ่งเดือนทุกคนก็เอา ไอ ดี ตัวเองนั่นแหละพร้อมรหัสตัวเองเนี่ยเดี๋ยวไปล็อกเข้าแอป เดี๋ยวเราโหลดแอปใน Apple Store Google Play แล้วเราก็ล็อกเข้าไปในแอป เราจะมีแอปแล้วนะ เราจะมีแอปแล้วนะนะ เพราะฉะนั้นนะคุณเนี่ย แค่สร้างหาคนดาวน์โหลดแอปแล้วก็ดึงคนเข้ามานะแค่นั้นเองแรกๆเราอาจจะสร้างจากคนรู้จักคนรอบข้างนะสร้างแอป นะทุกคนก็ทำได้เหมือนกันกับเรานะมาช่วยกันสร้างอาณาจักรทีนี้พอเราเริ่มมีกำไรเราเริ่มมีรายได้ ทำอย่างไรเราก็เริ่มมาเรียนรู้วิธีการทำ ad Facebook ทำ ad TikTok ทำ ไอ จี แล้วเราก็ สร้าง หาคนดาวน์โหลดแอปเข้ามาเยอะๆแล้วก็ดึงเข้ามาในระบบ ต่อไปเนี่ย แต่ละคนสมมติคุณมีหนึ่งแสน user หนึ่งล้าน user สิบล้าน user ต่อไปเราไม่ต้องทำธุรกิจแล้วให้ทุกคนช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ นั่นแหละโอกาส โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยและเป็นมหาเศรษฐีคือมีที่นี่ Shopee เขาซื้อของเราไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับเขาแต่ว่าดรอปริชบริษัทเปิดโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าของร่วมกัน get ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจคุณแค่ต้องมีลิงก์เป็นของตัวเอง แค่นี้คุณสั่งซื้อสินค้าสองชิ้นคุณได้ลองกินลองใช้คุณได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจด้วย แล้วบริษัทยังช่วยคุณทำด้วยแรกๆคุณไม่จำเป็นจะต้องอธิบายธุรกิจเป็นคุณแค่หาใครสักคนหนึ่งโหลดแอปแล้วก็ดึงเข้ามาในกลุ่มเฮ้ยลองฟังดูสิถ้าชอบค่อยทำไม่ชอบไม่เป็นไร นะโอเค บอสกลุ่มครับถ้ามีแอปแล้วจะส่งลิงก์ให้คนสมัครยังไงครับ เหมือนเดิมถ้าเรามีแอปเราก็จะมีลิงก์พอเราส่งลิงก์ปุ๊บเขาก็กดสมัครติดตั้งแอป สมัครผ่าน Facebook ด้วยต่อไป มันจะสมัครง่ายกว่านี้ เราแอปมาเราจะจิ้มผ่าน Facebook แล้วก็เสร็จสับเลยตอนนี้เราต้องกรอกอยู่แต่ว่าแอปมาเมื่อไหร่จิ้ม Facebook เชื่อมเลย แป๊บเดียวเสร็จ รอแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเขียนระบบการจ่ายเงินใหม่เราจะจ่ายเงินแบบเป็น คิว อาร์ Code บัตรเครดิตบัตรเดบิต ระบบ Payment นะถอนเงินก็ถอน real time ตอนนี้กำลังเขียนระบบอยู่ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้โหลดเวอร์ชันแรกกันตอนนี้พัฒนามาแปดเดือนเต็มๆนะ โอเคสำหรับคนที่อยากจะลุยอยากจะทำและอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็มีลิงก์แค่นั้นเองไม่ยากนะทีนี้พอมีลิงก์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอทุกคนเป็น บี โอ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะทุกคนจะต้องเข้ามากลุ่มนี้ กลุ่มสอนงานนะ นะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ เข้ามามันจะมีเนี่ย ผมปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้เนี่ยทั้งหมดเลย นะผมจะปักหมุดไว้คุณไปซื้อสมุดกับปากกามานี่ดูลิงก์นะ เดี๋ยว ประมาณหกเจ็ดไลค์นะ ไปซื้อสมุดกับปากกามา สิบเล่มแล้วมานั่งจดวิธีการคุยกับคนใหม่วิธีการทำธุรกิจนะ โอเค และจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ในการทำธุรกิจนะก็อย่างที่กุมภาได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้า รับคุณเข้ามาแล้ว ไม่สอนให้คุณขายเป็นทำธุรกิจเป็นจะรับขึ้นมาเพื่ออะไรเพราะว่าจุดประสงค์เราเราต้องการคนดาวน์โหลดทั้งประเทศ แล้วคุณมาช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยสร้างอาณาจักรของตัวเองแค่นั้นเอง คุณมี user เยอะทุกคนช้อปปิ้งเงินก็ไหลเข้าคุณเป็นวินาที